สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวาเลนไทน์ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เอาวิวมา มาฝากค่ะ มาคุยกันเล็กๆน้อยๆดูวิวไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ วิวข้างหลังสวยไหม โอ้เอามาข้างนอกมันก็ไม่ค่อยเห็นนะ อยู่ข้างในมันถึงจะเห็นมันแดด ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแอดแมวดำ แอดกระปุก แอดพิสมัย ยายลี แม่ถิน สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่มีขากล้องค่ะ ก็เลยอ่า ไม่มีขากล้องก็ถือเอานะ มาทำงานค่ะ ให้ดูวิวข้างนอกออกข้างนอกเมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็นนะคะ มันจะไม่ค่อยเห็น มันไม่ค่อยเห็นอ่าแดดน่ะ แดดก็ไม่เยอะหรอกแต่มันมองไม่เห็นหน้าตัวเอง ก็อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆ ทดเวลานิดหน่อย หยุดก่อน หยุดทำงาน เอา เอาคลิปก่อน ทำงานเอาคลิปมาคุยกับเพื่อนๆก่อนค่ะ จะกลับกล้องให้ดูก็ <laughs> ทำไม่เป็น คนแก่ทำไม่เป็นนะคะ กลับกล้องทำไม่ดู ทำไงดีเนาะ จะให้กลับกล้องยังไง เอ็ดกระปุก เอ็ดแมวดำ อ่า น้องตั๊ก น้องการ์ตูน น้องมิ้น พี่ตาม อืม คุณลุงวุฒิ ลุงเดช แอดตีเบ็ด แอดน้ำใสนะ แอดพี่เบื้อง ที่รู้จักที่มาจากช่องใหญ่นะ ที่จำได้นะ แอดพี่เบื้อง แอดมานะ แอดเหลาคำ ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ย่าอบนะ แต่ก่อนย่าอบไม่ใช่ได้ชื่อย่าอบเนาะ บางครั้งอาจจะจำไม่ได้ ย่าอบชื่อทีซูยิ แต่ก่อนนะ ไปช่องไหนไม่มีคนทักทายย่าอบค่ะ บอกว่าอ่านยาก จะมีแอดมานาคนเดียวที่จำได้ทีซูยินะ ที่จำได้ พี่ เอ็ดเบอร์ทิปสวัสดีค่ะเอ็ดเบอร์ทิป เอ็ดเบอร์ทิปชอบตาม ชอบเรียก เอ็ดมานาขึ้นไลฟ์แล้ว ย่าอบอยู่ไหนเอ็ดมานาขึ้นไลฟ์แล้ว ย่าอบก็จะเว้นไปทุกช่องเนาะ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆทุกช่องถ้ามีเวลามาถ้ามีเวลาว่างนะ แต่ส่วนมากนะทำงาน งานเยอะ ลูกหลานก็ไม่ได้โทรหา วันนี้วันเกิดหลานสาวก็ไม่ได้โทรหาเขา อาจจะตอนเย็นๆเขาเกิดวันที่สิบสี่ ลมมานะเจ็บตาเนี่ยเจ็บตาอีกแล้ว รู้จะแว้นดึกไปหน่อยก็ไม่รู้นะงานก็เยอะ เราก็ต้องเอาเวลาให้เพื่อนๆด้วย เดี๋ยวก่อนนะทำให้ดูแต่ตัวเองเนาะ เดี๋ยวนะ จะลองทำอ่า ลองทำกดดูสิ จะกดได้ไหมออกไปข้างนอกอย่างนี้ โอ้โหทำได้แล้วทำได้แล้ว รีวิวข้างนอกค่ะ อยู่ข้างนอกนะคะไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะอยู่ในห้อง ให้ดูวิว มาทำงานวิวสวยๆก็ต้องเอาคลิปมั่งอะเนาะ อยากให้เพื่อนดู ถ้าใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาก็อย่าเสียใจนะคะเพราะเพราะย่าอบความความจำสั้นค่ะ แก่แล้วความจำก็ความจำก็สั้น คิดถึงใครก็ จำได้ใครก็เอ่ยชื่อไปนะ ถ้าใครไม่ได้เอ่ยชื่อก็อย่ากดอย่าอบเด้อ อย่าอบจริงใจกับทุกคนค่ะ มีอะไรนะน้องอะไรที่ยังสาวเดือน สาวเดือนแล้วก็ น้องปอยเต้น้องจริงใจอย่างเงี้ย คิดถึงนะเอ่ยเอ่ย อยู่ในใจนี่แหละ เลิฟทุกคนสุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ขอให้สมหวังทุกทุกเรื่องแต่ตอนนี้ขอให้สมหวังเรื่องอ่าผ่านกฎของ YouTube ก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนผ่านกฎ YouTube ไปก่อนสร้างรายได้ได้เงินเยอะๆ เงินในอากาศเราก็ต้องขยันหน่อยนะคะ เงิน YouTube เงินในอากาศ ตระกูลหมก ตระกูลหมกแล้วก็ตระกูลอะไรเนาะที่จำได้เนาะ ก็สวัสดีทุกคนค่ะ จานเพี้ยนเนี่ยเพิ่งลงจากช่องจานเพี้ยนมาเนี่ย เอสปอแดง เอสแก่นนคร เจ๊นงเนี่ย จะ ถ้าเห็นช่องไหน ก็จะเข้าไปดูทุกช่องแหละ น้องโอเล่เนี่ย บางครั้งก็ทักทาย บางครั้งก็ไม่ทักทายเพราะทำงานเนาะ เราได้กด ไลค์เข้าไปดูนาทีสองนาที บางครั้งก็ออกไม่ต้องไม่พูดไม่จานะ เพราะว่าเราทำงานอะ งานเราต้องมาก่อนอันดับแรก ทิวทัศน์สวยๆ อากาศครึ้มๆ แดดนิดๆหน่อยๆ คุย เจ็ดนาทีเดี๋ยวก็ ถ่ายคลิปให้ดูค่ะ โอเค ก็พูดไม่เก่งนะ มันไม่มีน้องหมาน้องแมวอยู่ใกล้เนาะ ถ้ามีน้องหมาน้องแมวอยู่ใกล้ก็เออจะจะได้ชวนเขาคุยหน่อย นี่คุยคนเดียวเนาะ ไม่รู้จะคุยอะไร จะไลฟ์สด ก็เวลาทำงานเนาะ เอาเวลาทำงานมาไลฟ์สดไม่ได้ ถ้าเกิดไปอยู่เมืองไทยนู่นแหละ คงจะได้ไลฟ์สด ดูวันหยุดนะ วันหยุดก็ ก็อีกว่าเนาะ ย่าเป็นคนทำงาน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แปดนาทีแล้วค่ะ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้ย่าอบนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ